ต้นไม้มาผมพี่เจ็บมาก ตรงสโมกอ่ะพี่
ได้พี่
น่าชุบติดไปแจ๊
เออหน้าชุบติด
สองตัวแล้วนั่นน่ะ
เฮ้ยวิ่งชิด ความยาว ความยาวแบบ เฮ้ยพี่ชุบได้ปะ เป็นสามอะไรเนี่ย
ตรงนี้กับตรงนี้ที่กูเห็นเมื่อกี้
เงียบแบบ
มันไม่ได้ชุดนะมีแค่สอง
ไม่อาสาพี่เพราะมันดึงตัวผมได้
เรา
สวยสวยชุบพี่กินแล้วก่อนนะ
พี่มาเลยอาจารย์
นี่ทำมาแล้ว
ใช่มันมีแค่สองไอ้เพราะว่าเมื่อกี้เจได้คิวไง
Fight the hole Point blank พี่แกใจพี่ครับอ้าว นักแข่ง PUBG ครับผม โอ้โหดูดิแม่นเหมือนเดิม
แต่กูไม่เอาบังเกอร์มาให้มึงนะ กูจะชิดเห็ด เอ้ยชิดเนินหน้ากู
นี่ต้องมา3-4ตัวเลย แต่หมวกกูหลุดไงแล้วหมวกกูหลุดไง
ได้เดี๋ยวผมเอาให้ครับพี่ผมเอาให้ครับ มีตัวขวาไหม
โอ้ยยังล็อกกูอยู่เลย2ตัว
บนเขาน็อกบนเขาน็อก
ที่เดิมเป็ดมีตัวหนึ่ง
เห็นแล้วครับพี่เห็นแล้ว น้องครับพี่น้อง
อีกตัวหนึ่งอยู่ซ้าย ซ้ายของต้นที่มึงยิง
โอเค
มันพยายามมากูสุดเลยมันนั่งนิ่งเลยตอนเนี้ย
เห็นแล้วครับพี่
ตายสวยพี่สวย ไง รออย่างเดียวไอ้สรุปแม่งเอาแต่กูเลยไอ้เหี้ยมันไม่เอามึงเลยเอารถไปด้วยดิเอารถไปด้วย แม่งเอากูอย่างเดียวเลยสัตว์แม่งนั่งอ่ะใส่กูหมดเลยเหี้ย ไม่หมดแกกะไม่หมดแกไอ้เหี้ย
ใช่เหรอสักครั้งหนึ่งเหรอ
ไม่แต่มันไม่ได้แพง
ไม่กิน Nice to meet you ที่ไอคอนแล้วนั่งข้างนอกริมทะเลวะริมวิว
ใช่มันนั่งได้ถ้าฝนไม่ตกนั่งได้เลยใช่ใช่
แม่น้ำอ่ะ
ใช่ใช่
เฮ้ยบ้านนี้มีบ้านบอลอ่ะ
ไปเยอะ เข้าไปแล้วมันเข้าไปแล้วบ้านกระจก
บ้านซ้าย
ให้มันรู้กูอีกแล้วแม่จิ๊บ
สอง
แล้วกูอ้อมไปฝ่า
มีสองตัวพี่ โอ้โหแล้วไม่มีใครขอให้กูเลยอ่ะ กูเชื่อว่าทีม เหี้ยโอ้ แล้วจอดท้ายอยู่ไหนวะกูถอยออกจากตัวรถเว้ยไอ้เหี้ยอยู่ตรงจุดที่ยิงได้
ไอ้บนเขามีคน
ไอ้บีโดนอะไรอ่ะ
โอ้โหมันยิงผมหน้าต่าง
ไปยัง
เลยอ่ะ
เข้าหัวเป็นแรก
ใช่มันหมายถึง
ไม่มีใครยิงให้กูสักคนไม่ยืนหมด
ไม่ พวกกูวิ่งใส่หมดเลยไง กูไก่ปื้มวิ่งใส่หมดเลย
ตามมาทำไมเนี่ยฮัลโหล
กูไก่ปื้มแบบคิดเหมือนกันเป๊ะเลยคือวิ่งใส่เลยไม่สนใจละชีวิตเนี้ย
คือผมลงรถตัวกระเด็นผม
นี่ดีไม่ยิงกันเองถ้าเมื่อกี้ยิงกันเองน้องนี่กูด่าเลยนะไม่ช่วยกูแต่ยิงกันอย่างนี้น่ะนะ กูมาเลยนะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้
ถ้าใครเขาเข้าไปเอาปืนไปจิ้มตัวเพื่อนกันไม่รู้
กู เอง
เข้าไปถึงยิงไม่
อยากได้เบอร์เร็วจุง
ตกได้ไงวะ
ว่ายน้ำอ่ะ
อยู่ชั้นสองมีเน็ตมีแฟลชปะ
ไม่ฝันไม่ฝัน โดนเฮ้ยจะรีบทำเหรอ
ได้บ้านได้บ้านได้บ้าน ว่าแล้วกูว่ากูจะไม่เนตเย็ดแม่พอเนตแล้วโดนฟาด
เน็ตไปดูพี่โฟกว่ะ
อุ้ยหรออุ้ยหรอ อยากตาย
ไอ้เหี้ยปลาผิดจริงพี่อันเนี้ยผมจะปาระโบกให้
แล้วไม่มีใครเชื่อ
เหี้ยผมขอโทษเลยพี่โฟกอันนี้ผมปลาผิดจริง ผมไม่ตั้งใจแกล้งพี่นะเว้ย
ไม่แล้วไม่ได้มีใครเชื่อด้วยไอ้เหี้ย
ไอ้ปลาผิดจริง
ไอ้กูรู้แต่ไม่มีใครเชื่อไง
ความจริงเย็ดแม่สัตว์นี่
สิ่งไหวสัตว์เย็ดมี่ ตอรี่อ่ะพี่จายไม่ผมปาสโมกจริงผมหวังดีกับพี่เลย
แกล้งน้ำเสียงแม่งไม่ออกแล้วไหนจริงอันไหนเล่นน้ำเสียงแม่งรอเล่นจัดอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์และเสือกเน็ตจริงเย็ดแม่หน้ากูเจ๊กเลยเมื่อกี้
ผมว่าคิดอยู่มันเน็ตปะวะไอ้ท้องนึงผมบอกเน็ตไปไหม
Tô puxando aqui pela direita.
Eu acho que tá boa, né?
Bom sou eu. Não é nem com a bunda nova, é com a antiga.
เฮ้ยเฮียไม่ได้พูดเฮียอะไรเลยสัตว์แม่
โอ้โห
อีเฮียอะไรกูตบให้
มากูมาสองกู
ช่วยมึงไม่ได้
ข้ามมาหาแล้วหลังบ้านโอ๊ตเลย
เข้ามา
ในบ้านตรงนั้น
ตัวนั้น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 น้องสามบีน้องสามบีมึงจะไป
มันข้ามมายัง
โอ้โห
ยังอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน2 เมตร
บ้านไหนวะ
ตรงข้ามมัน
บ้านโอ๊ตเลยบ้านโอ๊ตเลย2 เมตรแล้ว
ตายหาแล้วปล่อยมันตายเหรอไอ้เหี้ย
ไม่เอากูเลยอ่ะ
ไม่เอาไอ้เหี้ยตรงข้ามมันกดเนี่ยไอ้สัตว์ เจ็บคู่เลยมึงนะน่ะ
พอตีกันนะไอ้โห
เดี๋ยวพอตีกัน
หลังบ้านโหตัวนึงที่หลังบ้าน
เพื่อนในบ้าน ฟัง เฮ้ยเฮียมุมมันยิงได้
ไอ้พี่ไปยันมึงพูโดดออกมาหลังบ้านนะ
ไปอ๋อไม่ที่เดียวกันเว้ย
แม่เก็บละ
ไม่เอากูเลย
ไม่เอาเฮียพี่ก็ตายอยู่ดี
วายมึงวัดใจเว้ยถ้ามึงมาถึงก็รอดถูกปะ
วัดใจจริงแล้ว
วัดใจแบบปั๊มยากูงงไง